สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport Underground นะครับนี่คือช่วงเวลาที่เราจะคุยกันถึงเรื่องราวของวงการกีฬากันนะครับพูดถึงประเด็นใหญ่ที่เกิดขึ้นนะครับก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของไทยลีกที่แข่งขันกันไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาและเป็นเกมสำคัญของ2ทีมนะครับ คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยจะมีเกมไปเยือนแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับแน่นอนว่าบุรีรัมย์เนี่ยช่วงเวลาที่ผ่านมา32 นัดรวมทุกรายการยังไม่แพ้ใครเลยครับฟอร์มร้อนแรงมากๆแล้วก็ถือว่าการมาเยือนแบงค็อกในครั้งนี้จะเรียกว่าว่าที่แชมป์ก็เป็นไปได้มากเลยทีเดียวนะครับเพราะถ้าพวกเขาชนะแบงค็อกในเกมล่าสุดที่ผ่านมาพวกเขาจะเป็นแชมป์ไทยลีกสมัยที่ 8 ทันทีนะครับส่วนแบงค็อกเนี่ยตามบุรีรัมย์อยู่โอ้โหหลายขุมเหมือนกันครับจะว่ากันตรงๆเนี่ยก็แทบจะไล่ไม่ทันแน่ๆแล้วนะครับแล้วพวกเขาเองเนี่ยก็นำทีมโดยโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานนะครับเป้าหมายคือการหยุดสถิติไร้พ่ายของบุรีรัมย์ให้ได้คือง่ายๆว่าหยุดความร้อนแรงของบุรีรัมย์แหละครับโดยการไปอันดับ2ก็ตามเนี่ยแต่ว่าที่แน่ๆศักดิ์ศรีเนี่ยยอมไม่ได้ครับปรากฏในเกมที่ผ่านมาต้องยอมรับจริงว่าบุรีรัมย์ก็พยายามเน้นอยู่แล้วเพราะว่าถ้าปิดจ็อบได้เนี่ยมันจบแล้วครับ สมัยนี้บุรีรัมย์เป็นแชมป์ไทยลีกแน่นอนแต่ถ้ามันยังปิดจ็อบไม่ได้มันก็ยังมีโปรแกรมที่คารังคาซังอยู่แล้วก็อาจจะยังไม่ได้ไปโฟกัสกับการทำทีมไปเล่น รอคอยกับการเล่น แชมเปี้ยนลีกสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้สำคัญมากๆนะครับปรากฏว่าเริ่มเกมมาเพียง10นาทีบุรีรัมย์ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากสุประชัยใจเด็ดและเป็นความผิดพลาดของกองหลังแบงค็อกที่พยายามจะจ่ายบอลคืนย้อนหลังแต่มันไปไม่ถึงครับแล้วก็เสร็จสุประชัยใจเด็ดกดด้วยขวาลูกนั้นเข้าไปเนี่ยเสียบมุมสวยงามมาก1-0ที่บุรีรัมย์ออกมานำนะครับถัดมาไม่นานเนี่ยก็เป็นความผิดพลาดจากกองหลังแบงค็อกอีกเหมือนกันนะครับบอลดูเหมือนไม่มีอะไรแล้วทอมเบียพยายามจะจ่ายคือหลังครับทีนี้เสร็จบุรีรัมย์เลยแล้วก็เป็นสุประชัยที่เบิ้ลเข้าไปเป็น2-0นะครับแต่จุดเปลี่ยนมันก็มาเปลี่ยนตรงนี้คือก่อนจะหมดเวลาในครึ่งแรกเนี่ยแบงค็อกมาตีไข่แตกได้นะครับหลังจากนั้นครึ่งหลังเนี่ยแน่นอนว่าโค้ชแบนมีโอกาสแก้เกมเพราะตามอยู่แค่ลูกเดียวพอตามอยู่แค่ลูกเดียวเนี่ยก็ใจมันมาเกินร้อยอยู่แล้วนะครับปรากฏว่า ได้ประตูตีเสมอ แล้วพลิกแซง 3-2 จนได้นะครับเสมออยู่แล้วพลิกแซง 3-2 สถานการณ์มันเป็นไปด้วยความที่เข้มข้นและดุเดือดเหลือเกินนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าแบงค็อกจะดีกว่าด้วย 3-2 แต่บุรีรัมย์ไม่ยอมนะครับมาตีเสมอเป็น 3-3 สุดท้ายจริงๆเนี่ย ก่อนจะหมดเวลาอยู่แล้วเนี่ย บุรีรัมย์มาได้ฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษคือช่วงทดเจ็บด้วยนะครับแล้วธีราทรเนี่ยเปิดเข้าไปติดบล็อกสุดท้ายพีรดลฉ่ำรัศมีเนี่ยพยายามยิงเข้าไปก็ยังติดบล็อกอีกทีนี้บอลมันมาเข้าทางแบงค็อกเริ่มต้นจากรุ่งรัตน์ จ่ายให้โปก้าพาบอลไปพีรพัฒน์เติมแล้วจ่ายย้อนกลับมาโมต้าซัดเข้าไปเป็นประตูชัยและเป็นการหยุดสถิติไร้พ่ายของบุรีรัมย์ได้สำเร็จนะครับแต่ว่าเงื่อนไขจริงๆแล้วบุรีรัมย์จริงๆเขาต้องการที่จะปิดจ็อบในเกมนี้ให้ได้ด้วยความที่เน้นแต่มันขาดความผิดพลาดขาดเรื่องของการเก็บรายละเอียดที่สำคัญมากๆส่วนแบงค็อกเองก็ต้องชื่นชมว่าเขาวางแผนมาได้ดีสำหรับโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็เล่นกันได้อย่างเต็มร้อยจริงๆสำหรับแบงค็อกอันนี้ก็ต้องชื่นชมแล้วก็ต้องเคารพคู่แข่งด้วยนะครับสำคัญที่สุดหลังเกมการแข่งขันเนี่ยเป้าต่อไปคือบุรีรัมย์จะต้องคว้าแชมป์ให้ได้ภายในก่อนจะ ก่อนจะหมดฤดูกาลนะครับซึ่งมันก็เหลือโปรแกรมอีกประมาณ5นัดเท่านั้นเองนะครับก็จะหมดฤดูกาลแล้วซึ่งแน่นอนนะครับว่าเกมนัดไปเนี่ยบุรีรัมย์จะเล่นในบ้านแล้วพวกเขาจะเจอกับลำปางส่วนแบงค็อกเนี่ยจะเจอกับลำพูนนะครับซึ่งถ้าบุรีรัมย์จะคว้าแชมป์นัดหน้าก็คือบุรีรัมย์ต้องชนะลำปางส่วนแบงค็อกจะต้องไปแพ้ลำพูนนี่คือเงื่อนไขนะครับแต่ถ้ายังไม่ได้อีกก็ต้องรอลุ้นกันว่าบุรีรัมย์เนี่ยใน5นัดเนี่ยจะเก็บได้เกิน3คะแนนก็จะเป็นแชมป์แล้วแหละซึ่งก็ไม่ยากอะไรอยู่แล้วนะครับผมมองว่าอยู่ที่จะปิดแชมป์ได้ในนัดไหนเท่านั้นเองนะครับก็นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของไทยลีกที่มาฝากกันนะครับและดาวซันโวตอนนี้อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับครั้งล่าสุดที่ดาวซันโวเป็นคนไทยก็คือธีรศิลป์แดงดาที่ตอนนั้นอยู่เมืองทองแล้วก็เป็นดาวซันโวร่วมกับเคลตันซินวานะหลังจากนั้นไม่เคยมีคนไทยคนไหนทำได้เลยนะครับแต่ครั้งนี้อาจจะมีการทำได้ก็ได้นะครับก็คือสุภชัยใจเด็ดตอนนี้ ในดาวซันโวเนี่ยยิงไปทั้งหมดเนี่ย16 ประตูแล้วหลังจากซัดไป2เม็ดเมื่อวานที่เจอกับแบงค็อกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอีกหนึ่งรางวัลที่เราควรจะต้องลุ้นกันแล้วก็ให้กำลังใจกันต่อไปก็คือนักเตะไทยจะได้ดาวซันโวในไทยลีกหรือไม่ท่ามกลางการแข่งขันกันสูงโดยเฉพาะกองหน้าเนี่ยแทบจะไม่มีคนไทยสามารถที่ทำผลงานได้ดีขนาดนี้เลยนะฮะมีสุภชัยใจเด็ดคนเดียวที่ผลงานดีจริงๆนะครับยังไงก็ลุ้นกันต่อไปด้วยนะครับนี่คือทั้งหมดของ Sport Underground ที่มาฝากกันวันนี้ครับ